เพื่อนๆเห็นไหมคะว่า จังหวะน้องหายใจอยู่นะคะแล้วจะมีของเหลวเนี่ย ที่เออเอออยู่ช่วงระหว่างตัวนะคะ เหมือนน้องหายใจอยู่ แต่ว่าน้องเข้าดักแด้ไม่สมบูรณ์นะคะ ถามว่าเกิดจากอะไรอันนี้แม่น้องตอบไม่ได้นะคะเพราะว่าธรรมชาติเขาจะเป็นคนคัดสรรเองนะคะไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงหนอนผีเสื้อสิบตัวร้อยตัวแล้วน้องเนี่ยจะออกเป็นผีเสื้อครบทั้งสิบตัวหรือร้อยตัวนะคะเป็นไปไม่ได้นะคะ ธรรมชาติจะเป็นคนคัดสรรเองว่าใครสมบูรณ์ที่สุดตัวนั้นถึงจะได้ออกมาเป็นผีเสื้อที่แสนสวยค่ะ อันนี้ต้องเข้าใจนะคะด้วยวัฎจักรของธรรมชาติค่ะ แต่ถ้าตัวนี้นะคะน้องสามารถเข้าดักแด้ได้ถึงจะไม่ค่อยสมบูรณ์เนี่ยเดี๋ยวตอนที่น้องออกจากดักแด้เนี่ยแม่น้องจะต้องมาคอยดูนะคะหรือต้องช่วยฉีกดักแด้นะถ้าเขาสามารถเข้าดักแด้ได้ประมาณสัก เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะโอกาสรอดมีค่ะแต่เราก็ต้องมาลุ้นอีกนะคะว่าตอนน้องออกมาเป็นผีเสื้อแล้วเขายังสามารถที่จะบินได้หรือเปล่า